โอเคครับ ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gotex1989 กันอีกแล้วนะวันนี้ก็อยู่ที่ทุ่งนา โกเทคนะครับแอนปูเปิลจะมาตัดหน่อกล้วยนะครับ ซึ่ง มันก็เป็นหน้าฝนนะครับ ก็จะมาตัดแต่งหน่อกล้วย ต้นกล้วยนะครับ ก็อย่าปล่อยให้ ใบมันเยอะนะครับ จนเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะบังแสงปกคลุมพื้นดินนะครับ แสงจะไม่ถึงดินนะแล้วก็ ตัวหน่อกล้วยนะครับ ถ้าเกิดมันเกิดเยอะนะครับ มันขึ้นเยอะนะครับ เราก็ ตัดออกนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวสารอาหารนะครับ ไปเลี้ยงลำต้นให้ลำต้นมันใหญ่สมบูรณ์นะครับ ถ้าเกิดมี ตัวปีนะครับ ตัวปีตัวเครือมันออกมานะครับ เราก็จะตัด แต่งมันนะครับ ตัดแต่งมันตัดแต่งหน่อนะครับ ตัดแต่งหน่อกล้วยนะครับ เพื่อที่จะให้สารอาหารนะครับ เข้าไปเลี้ยงปลีกล้วยนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเคครับนี่ก็เป็นต้นกล้วยที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ ซึ่ง มันก็จะมีหน่อนะมันก็จะมีหน่อ ขึ้นมาแบบนี้นะลูกกล้วยนะครับเป็นตัวหน่อเราก็ ตัดออกนะครับ อันนี้ต้นใหญ่แล้วนะเริ่มใหญ่เริ่มสมบูรณ์แล้วเราก็ตัดแต่งสักนิดนึงนะครับ นี่ ตัดนะครับเราก็ตัด เฉียงนะ45 องศานะตัดเลยนะนี่นะ เราก็ตัดออกมาตัดแบบนี้เลยนะ ฝั่งนี้ก็มีนะครับนี่ แล้วก็ ตัด เลย หญ้าผมก็เอาปกคลุมไว้นะนี่เราก็ตัดแต่งมันนะตัดแต่ง นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวสารอาหารนั้นไปเลี้ยงลำต้นนะเราก็จะ ได้ลำต้นที่สวยงามนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีอีกนะเราก็ตัดให้มันเหลือแค่ต้นนี้ไว้ก็พอนะครับเนี่ย เราก็ตัด เฉือนไปเลย นะ อันนี้ก็เฉือนไปเลยนะ โอเคครับเราตัดพอเราตัดตัวหน่อมันนะพอเราตัดตัวหน่อมันเสร็จแล้วเราก็เอาใส่โคนมันไปเสร็จแล้วใบนะครับ ใบเราก็แต่งนะก็ตัดให้มันชิดลำต้นเลยนะ ตัดเลย เห็นไหมครับ ตัดอันนี้ก็เดี๋ยว ผมจะเก็บเอาไปทิ้งมันจะมีที่ทิ้งของมัน นะหรือว่าท่านใดนะครับมีที่เป็นทำเป็นตัวหมักปุ๋ยนะครับ ก็สามารถเอาไปทิ้งได้นะ ต้นนี้กอนี้ก็เสร็จแล้วนะกอกล้วย นะกอนี้ ก็เคลียร์แล้วขยะเดี๋ยวค่อยมาเก็บเราแต่งไปให้หมดก่อนนะ แล้วก็ตัด เราแต่งต้นกล้วยนะครับ เพื่อที่จะให้สารอาหารนะครับ ไปเลี้ยงลำต้นนะ มันจะได้ออกลูกออกปีออก ผลผลิตให้เราได้สวยสมบูรณ์ นะครับ อย่าง ต้นนี้นะครับ ก็ได้ออกปีออกเครือแล้วนะครับ เครือกล้วยออกมาแล้วนะครับ ซึ่งมีแค่ ไม่กี่หวีเองนะครับ มีแค่4หวีเองนะครับ ซึ่ง มันไม่สมบูรณ์นะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ได้มาแต่งให้มัน นำสารอาหารนะครับ มาเลี้ยงลำต้นสักเท่าไหร่นะครับ จะสังเกตดูได้นะครับต้น2ต้นนี้นะครับ จะ แตกต่างกันมากเลยนะครับ ขนาดนะครับ ต้นนี้ก็ มันมีลูกแล้วนะ มันมีลูกออกเครือออกปีแล้วเสร็จแล้วนะ ต้นนี้มันก็จะรีบนะ เพราะว่าสารอาหารมันเอาไปเลี้ยงลูกนะครับ คุณผู้ชม เราจึงมาช่วยนะ ช่วยให้ลำต้นมันแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ เราก็มาแต่งมันสักหน่อยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยนะครับ โอเคครับ กอนี้ก็เป็นกอที่2นะครับ ผมก็จะเลือกตัดเลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ นี่ ตัดเลยนะ ไม่ต้องไปเสียดาย เดี๋ยวผมมาไล่เก็บ ทำความสะอาดเอา นี่นะครับ อย่างนี้ นะ อย่างนี้เราก็ตัดไปเลย นะ อันนี้เราก็แต่งใบสักหน่อย นะ แต่งเลย ปลูกต้นกล้วยนะครับ ก็แต่งให้มันสะอาดสะอ้านได้นะครับ แต่งทำความสะอาด แต่งให้สะอาดสะอ้านได้นะ ไม่ต้องให้มันรกนะอย่างต้นนี้นะ เราก็ตัด นี่ เฉียง 45 องศา ตัดไปเลยนะ เราก็ดูข้างบนว่า มันรกไหม นะถ้าไม่รกก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้แสงมันส่องถึงพื้นนะ ให้แสงมันส่องถึงพื้น นะโอเค เดี๋ยวผมจะไล่ตัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมอย่างกอนี้นะครับ ก็ออกเครือ มาแล้วนะครับ ออกเครือออกปีมาแล้ว แต่คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ คอยาวมากเลยนะครับ คอกล้วยนะ คอยาวมากเลย ยายไข่มุกนะครับ เห็นรูปนะครับในคลิปนะ เห็นคลิปนะครับว่าโอ้กล้วยคอยาวนั้นมันไม่ดีนะครับ เขาบอกว่า ตัวกล้วยคอยาวไม่ค่อยให้ผลผลิตเยอะมากเท่าไหร่ ก็คือไม่ค่อยออก ตัวหวี มากเท่าไหร่นะ เราก็จะมาแต่งนะครับ เราก็จะมาแต่งนี่ ทำไม <laughs> มันถึงคอยาวนะ ดูข้างล่างเต็มเลยครับ ผมไม่ได้แต่งมัน <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแต่งกันนะครับ เราจะมาตัดออกเลยนะครับ เพื่อที่จะให้สารอาหารไปช่วยลำต้นนะครับนี่ ลำต้นก็จะได้สมบูรณ์ แล้วก็จะได้มีสารอาหาร ไปเลี้ยงลูกกล้วยนะครับ กล้วยที่เราปลูกไว้นะครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปผลิตคลิป นำเสนอคุณผู้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ในการ ทำเกษตรในการนำเสนอเคล็ดลับต่างๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปแต่งกอนี้กัน โอเคครับคุณผู้ชมกอนี้นะครับมันเกิดขึ้นมาเยอะมากนะครับเราก็แต่งมันเลยนะครับตัดออกเลยเราไม่ต้องไปเสียดายนะครับมันไม่ได้ตายนะครับเดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ตัดออกเลย นะ นี่ เราก็เหลือไว้สักต้นหนึ่งนะครับต้นที่สมบูรณ์นะนี่เราก็ตัดออกไป ตัดออกไปเลย ตัดออกไปเลยดูโล่งเลยนะครับนี่คุณผู้ชมนะ เราก็ตัดแต่งกันหรือว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมจะไม่ตัดนะครับก็สามารถเอาเสียมนะครับมาขุดแยกหน่อมันออกได้นะแยกหน่อมันออกไปปลูกใหม่ได้นะครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ แยกหน่อยังไม่ได้มีพื้นที่จัดเตรียมพื้นที่ไว้ปลูกสำหรับปลูกกล้วยนะครับผมก็เลยมาตัดก่อนนะครับ ใบส่วนใบตรงนี้ก็ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะครับส่วนใบกล้วยนะเราก็ ตัดแต่งมัน นะ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับเอา ให้มันเลี้ยง ให้สารอาหารนะครับมันได้ไปเลี้ยงลำต้นอย่าง สมบูรณ์แบบนะครับเราจะได้ รับประทานกล้วย ลูกใหญ่ๆเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มคำนะโอเค ข้างบนนี้ก็ไม่ได้มีตัวใบมากเกินไปนะครับผมก็จะได้ ไม่ได้แต่งนะส่วนต้นต่อไปนะเดี๋ยวไปดู นะส่วนต้นนี้นะครับคุณผู้ชม ใบมันก็เยอะพอสมควรนะเดี๋ยวผมจะแต่งใบด้วยนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับปี ตัวหน่อกล้วยมันโผล่ขึ้นมานะครับสัก2หน่อนะนี่2หน่อผมก็ตัดเลยนะ ตัดเลย 2-3 หน่อนี่ตัดเลยชึบ ชึบนี่ ตัดเลยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันเกิดขึ้นมาใหม่นะครับไม่เป็นไร นี่ก็แต่งเลยนะครับแต่งได้นี่ตัดเลยชิดให้มันชิดกับ ต้นกล้วยนะให้มันชิดกับต้นกล้วยแต่งมัน เห็นไหมครับนี่ก็จะดู โล่งดูสวยงามนะนี่โล่งสวยงามมากนะ แต่งตัดมันไปเลยนะ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับตัว ต้นกล้วยมันก็จะยืดนะครับเสร็จแล้วลำต้นมันก็จะแข็งแรงสมบูรณ์นะ แล้วมันก็จะออกเครือออกหวีให้เราได้รับประทานได้กินกัน นะครับเราก็แต่งมันแล้วอีกอย่างนะครับมันก็จะไม่รกด้วย นะครับก็จะไม่รก นี่ มาดูต้นนี้นะ เห็นไหมครับมี เยอะเลยอันนี้ก็ต้นสูงด้วยสมบูรณ์ด้วยนะ เยอะเลยนะครับอันนี้ผมก็จะตัดออกนะครับเหลือไว้สัก2หน่อ2ต้นนะ นี่นะครับ อย่างต้นนี้ ต้นนี้ก็ตัดไปเลยชึบ ตัดเลย ชึบ ตัดเลยนะ ต้นนี้ก็ ตัดนะเหลือไว้2ต้นนู้น ตัดเฉียงนะครับเฉียง ชึบอุ้ย ต้นมันใหญ่แล้ว <laughs> มันใหญ่แล้วมันก็เลย ตัดยากนิดหน่อย ใบมันก็เราก็แต่งไป แต่งไปมือเดียวนะถ่ายแบบเรียวๆถ่ายคนเดียวนะครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยใน ตัวมุมกล้องนะอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ นะครับ ถ่ายแบบเรียวๆมาสวนคนเดียวนะถ่ายเรียวๆให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับก็อยากจะได้นำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแล้วก็ อยากจะ แนะนำเทคนิคแนะนำเคล็ดลับให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับเผื่อ ทุกท่านจะเอาไปปรับใช้ในสวนของทุกท่านนะครับ สวยงามมากเลยนะครับเราทำแค่นี้นะครับทำแค่นี้แหละ นะในตอนเช้าเราก็เหมือนกับได้ออกกำลังกายไปในตัว นะครับได้เผาผลาญแคลอรี่ไปในตัวนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมจะ เก็บเศษไปทิ้งก่อนนะครับ โอเคครับผมก็จะเอา ตัวเศษมารวมๆกันนะครับไว้เผานะครับ นี่ โยนไป นะแล้วก็โยนไปแล้วก็มีที่เผาของเรานะสำหรับ สวนของท่านใดนะครับที่ทำเป็นตัวหมักปุ๋ย ของวัชพืชนะครับ หมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็สามารถนำไป สับเป็นท่อนๆหรือเอาไปไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมันก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยเองนะครับส่วนทุ่งนาของผมนั้นก็ยังไม่ได้ ทำเป็นตัวหมักปุ๋ยนะครับ นี่รอบสอง <laughs> รอบสองแล้วนะครับเนี่ย ก็ได้ เหงื่อพอสมควรนะ เราก็ถือว่าออกกำลังกายในช่วงเช้านะครับ <laughs> ก็ได้หอบหนึ่งอยู่นะครับหอบนี่หมายถึง คนหอบนะครับไม่ได้หอบใบกล้วยนะครับผม นะครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดส่งกำลังใจให้กันและกันนะครับหนึ่งกำลังใจของทุกท่านนั้นมีความหมายต่อ ผู้ที่ดำเนินรายการนะครับผมก็อยากจะทำให้คุณผู้ชมนั้นได้มีความสุขนะครับอยากจะทำให้คุณผู้ชมนั้นได้ชมแบบความบันเทิงนะครับแล้วก็ สอดแทรกด้วยเนื้อหาสาระบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเท่าที่ผมรู้นะ นะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมนะครับส่งกำลังใจให้กันด้วยนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับถ้ามีไอเดียดีๆนะครับอยากจะให้ผมทำอะไรในสวนของผมนะครับก็สามารถ คอมเมนต์มาแนะนำผมได้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ <laughs> มือหนึ่งถือมีดอยู่ <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ